นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะที่ Merchandise ด้วยไปขายของกันยังไงก็สามารถมาเจอกับพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่านอกจากวันนี้นะคะพรุ่งนี้เราก็ยังมี Roadshow อีกวันหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็setlist วันพรุ่งนี้ก็จะไม่เหมือนวันนี้ มีเพลงใหม่ๆอีกเพียบเลยค่ะ
ใช่
<laughs> ยังไงก็ถ้าใครมีใครจะมาวันพรุ่งนี้อีกไหมคะ
โอ้ ถ่ายรูปเก็บเป็นหลักฐาน
เฮ้ยต้องเจอ
พูดถึงถ่ายรูปงั้นเรามาถ่ายรูป
ใช่ เราจะถ่ายรูปกับแฟนคลับเพราะเราจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ใช่
ใช่
เราจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
งั้นขอเดี๋ยวพี่ตากล้องอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ค่ะ
อ่ามาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ ทำท่า LipGloss ได้ไหมคะ
นิ้วก้อย
เป็นนิ้วก้อยค่ะ
นิ้วก้อยใช่ไหม
แปะไว้ที่ปากใช่
ค่ะ
ได้นะ ท่า LipGloss นะคะ หนึ่งสองสาม ทีนะคะ